ใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอรักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ Yeah, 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 yeah.
อ่ะ
ดีตอนดีตอน
โน้ตเลยโอเค มีเพี้ยนน้อยมาก มากมากน้อยมากมาก แต่ก็ยังเหลืออยู่บ้าง
ได้เรียนรู้ ตรงนี้เพี้ยนจำได้
ควรอยากให้แบบอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที่ คือเพลงนี้ส่วนมันแบบส่วนมันเจ๋งอะ เราต้องเก็บส่วนเหล่านี้เออ
เออเก็บส่วน
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์ แตกต่างกับฉัน
ที่มองว่ารัก
คือความสุข
ตรงเนี้ย
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
เออให้มันแบบตัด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  ส่วนสามสี่
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
เออ
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อย
ตรงนี้ไม่ต้องละขอแค่
อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมาอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
มันมีสองกรุ๊ปอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางทีอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรตรงเนี้ยขอส่วนเคลียร์
ครับ
ของ Tao มันยังคลุมเครือ อีกที
ใช่เมื่อกี้เราแบบว่าเร็วไปหรือเปล่า
คิดเอง ตรงตรงนี้ด้วยนะตรงที่มันเป็น
ธรรมดานะ
ทำเอ้ยตรงที่มันเป็นน้อยฉันตรงนี้ด้วยมันไม่ค่อยคมอะครับ Tao
น้อยฉันเดินเดินรู้ ได้เข้าใจ
ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มีความหมายมากมายจริง
ๆมากมายจริงๆเคลียร์และ
มีมีความและมีความหมายมากมายจริง
ๆโอเคขอส่วนแบบเนี้ย
น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ
ได้เข้าใจ รู้ได้เข้า ส่วนไหนก็ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกันถ้าฉันสวดยังไง
สามสี่
น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกที่ที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความ หมายมากมายจริง
เอออันนี้ดี
ขออย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจที่สามสี่อย่างน้อย
ๆอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ
อย่างน้อยฉันได้
ฟังกับดนตรีก่อนงั้นงั้นงั้นลองเปิด
น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ
ได้เข้าใจส่วนนี้อย่างน้อยฉันได้เรียน
รู้ได้เข้าใจ
ใช่ป่ะส่วนนี้ถ้าจะเป็นส่วนนี้ใจต้อง accent อ่ะอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ รักมันน่ะแต่แต่ตอนนี้ใจมันมันเหมือนมันไม่ลงตรงเนี้ย เดี๋ยวขอฟัง
ส่วน
เออส่วน
ส่วนคือแนนเคย cover ก็เปลี่ยนส่วนใหม่อ่ะ
เปลี่ยนก็ได้
เออมันเปลี่ยน
ถ้าเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนอยากให้เป็นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจเนี่ยก็ได้
อย่างนี้ก็ได้อ่ะ น้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจได้เลย
อันนี้ดีกว่าด้วยได้เข้าใจ
ได้เข้าใจ
มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์ แตกต่างกับฉันที่มองว่ารัก
มันเชสไปป่ะ
คือความสุข
ไม่เหรอ
อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
ไม่หรอ
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ
นี้ก็ได้
รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
อ่ะอีกทีนะแกวนยังขอ อาจจะเหนื่อยบางครั้งเนี่ยขอ คือส่วนที่บอกเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าอาจจะ อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที่มันเหมือนกับอารมณ์มันอะอาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที่ คำว่าบางอะ ยิ้มอาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไรเนี่ยขอขอขอ มันเป็นอารมณ์ที่มันเล่นได้กับเพลงเนี้ย อธิบายไม่ได้อะ มันเป็น groove อะเออ
เมื่อกี้ร้องมันลอยๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ Tao ไม่ค่อยจับ ดนตรีเท่าไหร่
รักคือความทุกข์ แตกต่างกับฉันที่มองว่ารักคือความสุข
เออ
อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที
เออ
แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร
ซัด
อย่างน้อยฉันเคยได้รั กเธอ รักด้วยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่
เร่งนะลูก
การอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้ได้เข้าใจ
เออ
ทุกนาทีที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ
อย่าเร่งนะเร่งหน่อยนึง
เร่งไปนิดนึงตรงเนี้ยเหลือเหลือสุดท้ายแล้วเหลือมีเหลือมีความหมายมั้ย
ทุกนาที
ที่ฉันมีเธอ รักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่
รัก
และมีความหมายมากมายจริงๆ
เอ อ